แบบนึง โอ้ยลูกกูหิวข้าว
โอเคแซ่บปะ
แซ่บบ่
ติ๊กเอาอันนั้นให้ทอฟฟี่ โอเค แซ่บปะ
อืม
แซ่บปะ
นางมีวันนี้สวยจัง ขอบคุณนะคะ อยากได้สมุนไพรบีบูมมีบอมีค่ะบีบูมมีค่ะมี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  ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาอะไรน่ารักจัง
บักเขียบหิวข้าว หมอหุงข้าวใหม่เด้อบ่ใหม่ดอกค่ะบ่ใหม่
โอเคเอา
แซ่บปะแซ่บปะแซ่บปะแซ่บ
ไข่มันร้อนแซ่บแซ่บอืม อืม
โอเคปะโอเคปะโอเค แซ่บคักปะแซ่บคักปะเจเดน แซ่บคักปะ
เดี๋ยว
ไม่ได้นั่งนานแล้วเก้าอี้นี้
แซ่บปะ อืมแซ่บปะแซ่บปะเออแซ่บ
แซ่บ
Very good. Okay, very good.
ส้มจ่อยโดยแม่โอเคค่ะเขียบเซฮายหน่อยเออสวัสดีค่ะ
Say hi. Okay.
สวัสดีครับ
Okay.
เน็ตหนูหรือแม่สะดุดบ่รู้เด้
โอเค
ของไผ
โอเค โอเค
น้องนอนกี่โมงอืมพุ่นละ มื้อนี้ก็คือสิเที่ยงคืนพุ่นละ
หนูแต่หลับมา
พาไปเดินห้างมูเจ้าเอ้ยมันไม่อยากกลับบ้าน เพิ่นไม่อยากกลับบ้าน
น้ำมูกไหลอีกแล้ว
พาไปเดินห้าง
ใช่ปะเอ้ยเลยตาหวาน
แล้ว แล้วก็ไม่ให้อุ้ม เบิ้งเห็ดตาสมตาหวานใส่โอ้ยดูสิทุกคน
เอ้ย เฮ้ย โอเค
โอ้ยเนาะ
โอเค
ดูดูดูมันทำตาหวานใส่นะท็อปดูดู
โอเค
โอ้ยเห็ดตาหวานใส่เขาโอ้ย
เอ้ย เอ้ยนะมานะ
พวนนะเห็ดใส่แม่อะตาหวานตาหวานตาหวาน
อันนั้นอันนั้น
เอ้ยมาเจ้าขาใครบ้างจะไม่ละลาย
เตรียมตัวเลยผู้สาวหลายผู้ข้างเท่ละบัดนี้โอเค
อืมอืม
เฮ้
เออน่าโอ้ยเนาะ
ย
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเออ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 
โอ้ไปเห็นแล้วไปเห็นแล้วไปเห็นแล้วเอ๊ะโอเค เอ๊ะเจเดนโอเค โอเค
โอเค
อ่ะตาหวานตาหวานยิ้มยิ้มยิ้ม
ตาหวานตาหวานสิตาหวานสิ
เอ๊ะ
เอ้ยเมื่อเจ้าเอ๋ยเอ้ยเนาะ อืมพวนนาพวนนาเฮ็ดตาหวานเอ้ยเมื่อเจ้าเอ๋ย
วันนั้นวันนั้นวันนั้นมันเอ๊ะ
พวนนาพวนนา
โอเค
เฮา บ่โอเค
ดิแซ่บปะแซ่บปะเออแซ่บ
โอ้แซ่บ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 
เอีย อ่ะตาหวานหน่อยตาหวานยิ้ม
ตาหวานหน่อยตาหวานหน่อยว่านะ
ยิ้มยิ้ม
เมื่อเจ้าเอ๋ย ไหน ตาหวานหน่อยตาหวานให้มามีหน่อยเออนะ
เอ้ ย
โอ้ยมือเจ้าเอ๋ย
ผู้สาวอะไรปะหาผู้สาวอะไรปะโอเคผู้สาวหลาย
โอเค อยากนอนบ่เจเดนอยากนอนบ่
แซ่บปะ
ฮะเอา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  เฮ้ยเฮ็ดดีๆลูกทำดีๆลูกเอาตาหวานใส่มีสิตาหวานให้พี่ๆเขาก่อนเอ้ยน่ะเออน่ะเออน่ะ
อุ๊ ย
หมูเจ้าเอ๋ยเนาะหมูเจ้าเอ๋ย
ตาสั่งแหง
หมูเจ้า ขันมาซื้อของแม่ค่อย หมูเจ้า
แขวตัวเอ็มแขวตัวเอ็ม
อ่ะหมูเจ้าหมูเจ้าเบิ้งหมูเจ้าเฮ็ดจังไง
หมูเจ้า
หมูเจ้า
นี่นี่
เฮ็ดดีๆลูก
นี่เอ็มนี่ หมูเจ้า
งำ
หมูเจ้า
มีกระดาษทิชชู่ซื้อมาใหม่อยู่เนี่ยด่ะ
หมูเจ้า หมูเจ้าเออนั่นหมูเจ้าแล้วหมูเจ้าแล้ว
หมูเจ้า หมูเจ้า ขันมาซื้อของแม่ค่อยหมูเจ้า ขอกระดาษทิชชู่หน่อยกระดาษเปียก
แซ่บปะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บปะแซ่บปะโอ้แซ่บแซ่บ่
อืมแซ บอืม
ตาหวานตาหวานนี่ตาหวานตาหวาน
อืม ที่ซื้อมาใหม่ตะกี้นี่
อืม
อยู่ในถุงอีเวนบอย ตาหวานสิตาหวานให้พี่ๆเอาหน่อยดิตาหวานเออน่า หมูเจ้าเอ๋ย อย่างแมนมันหูเหลืองมันหูขวม อีหลี หมูเจ้าขา แซ่บบอนี่กินข้าวแซ่บบอ หืม
แซ่บปะดีส่วนแซ่บ เดี๋ยวแซ่บดีสไข่ไข่ไข่เจียวแซ่บ โอเคแซ่บ ดีสเค็มปะ ดีสเมนใหม่ปะ
รู้ความมากอีหลีค่ะมือเจ้าขาพู
เอ้ยเบิ้งไม่ได้ตา
ดน่ะ
ไม่ไม่มันซอส
เอาเหรอเบิ้งไม่ได้ตาหือ เออสิยืนแล้วอย่ากระโดดลงมานะ
อย่าดงอย่ายืน
เออเออ
ตอนใหญ่เกินไปแม่ขอโทษ Sit down Sit down โอ้ยอย่างนี้โอ้ เฮียออกจากปากโอ้ นั่งกินข้าวดีๆไม่ได้ให้ยืนขึ้น นั่งลงนั่งลง
Sit down.
Sit down please.
Sit down. Sit down.
Jaden no
No.
No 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 it's not nice. Sit down.
โอเค
Thank you.
แซ่บปะโอเค แซ่บปะ แซ่บ แซ่บ
อ่ะทำทำทำส่งส่งตาหวานให้พี่ๆอยู่ในนี้หน่อยเร็วๆ
แซ่บ ไอ้ตาตาหวานตาหวาน
ตาหวานหน่อยเร็วๆตาหวานหน่อยน่า หืม
ไอ้ยา ไอ้ยา เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมูเจ้า เฮ็ดจังไหนหมูเจ้าเฮ็ดจังไหนหมูเจ้า หมูเจ้านี่เฮ็ดจังไหนลูก อืม หมูเจ้า เอาเอาหมูเจ้าเบิ้งหมูเจ้าเบิ้งหมูเจ้า ขันบ่ซื้อของแม่ค่อย หมูเจ้า
อืม
หมูเจ้า ขันบ่ซื้อของแม่ค่อย หมูเจ้า โอ้ยเห็ดตาส่งตาหวานใจหมูเจ้าเอ๋ย เอ็นดู ขอบคุณนะคะ
อืมเบ้งขี่ขึ้นจังใด
บัว
อ่ะตาหวานตาหวานตาหวาน
เอาตาหวานหน่อย
อ่ะตาหวานตาหวาน
เอ้ยเนาะหมูเจ้าเอ๋ย
ใช่ หิวคือเป็นจัง
ไฮไฟ บอกไฮไฟ
เยอะ
เย้
เก่งมาก
เอาคู่ผู้ใด อืม
ไฮไฟ
มันไปทำมันไปเอามาจากไหน
เจเดน เจเดนบ่ต้องไปเห็ดเสียงกูนะทอป
อย่าเห็นจังสิไม่เอาไม่ดี
ไม่ใช่เขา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 เรียนแบบพ่อเขากลเปล่า
อืม ไฮไฟไฮไฟ
อืม
เย่
อ่ะตาหวานตาหวาน ให้ตีมือป่ะ
โอ้โอ้บตีบตีหนูไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ไม่ตี
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ค่อยทำอย่างนี้เปล่าแปะอย่างเงี้ยแปะดังๆอ่ะ
ไฮไฟเย่ โอเคโอเค
เออให้แปะดังๆไง
เออไฮไฟค่ะมือเจ้าขายังมานอนค่ะ หืม
It's okay แซ่บป่ะโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาอีกบ้าเอาอีกบ้า
ไอ้บ้าอีกบ้า
โอ้ตีมือเลย
เขาอยากเห็นจังสิไง
ใครดื้อตีมือเลยใช่ไหม
เสียงดังอย่างเงี้ย
ใครดื้อตี
แซ่บ
มีคนเบิงยูหมอกค่ะ
มือ
โอเค
เมื่อกี้ป้ากิจมากินส้มตำหรือยังคะ
ยัง
เออ
ไปกินนะตัวเองไม่มา
เรียกมา
เมื่อกี้ไป
ยัง
เดินล่าสุด
มันร้อนเหรอลูกอู้แม่ขอโทษ เป่าเอาเป่า
ห่อนบ่
เป่าเองแม่ขอโทษ
ห่อน